มะม่วงแฟนซี อันนี้ต้นที่ยังว่างยังไม่มีเจ้าของ ต้นนี้ก็สิบสายพันธุ์ สิบสายพันธุ์ สิบสายพันธุ์ ต้นนี้ห้าสิบต้นใหญ่นี่ห้าสิบสายพันธุ์นะครับ ห้าสิบสายพันธุ์ในต้นเดียว สวยมากนะครับ ต้นใหญ่สูงประมาณห้าหกเมตรครับ อันนี้ก็ยังว่างอยู่ตัวนี้ก็สิบสอง สิบสองสิบสามสายพันธุ์ นี่ก็เช่นกัน ว่างนะครับ ท่านใดสนใจเข้ามาดูที่สวนได้เลยนะครับปักหมุดตาม Google มาเลยนะครับสวนมะม่วงแฟนซีในต้อมนะครับ กระท่อมก็มีนะครับ